บอลบ่ได้อันนี้ เกิดลองไหลเบิ่งเบิ่งแหน่เรื่องไหนวะ เจน้อยอย่ามาใกล้ดิ พอไหม ได้แล้วเนี่ย เพิ่งจะได้บ้างหัน <laughs> อุ้ม ปิดประตูเขาเนี่ย กงมอง งันกระเป๋าดำๆบ้าง เอามาเบิดกล้องกัน คือมันออกให้มันทรงแต่หันมาหนีเลยมาทรง ยังมีหยังเว้าอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสลับ
ว่างลงหัน
สลับอะไร
นี่ว่างข้างๆให้เนี่ยต้นน้านี่ละ หามันสิลงถือวะเนี่ย กำลังเล่นเดี๋ยวสองสามมือ เอามาสิบบาท ร้อยห้าสิบ
เนี่ยตามมันจุงเนี่ย
มีเสียงบ่พี่อ่ะตัวนี้เบิ่งให้แหน่เพราะว่าอ้ายว่าภาพมันดีกว่าเก่า iPhone สั้นๆส่ำ คืบหนึ่งสูงทั้งเบิดร้อยห้าสิบเมตร เก้าสิบ เมื่อคืนเห็นไฟไฟ สวย สองไปยัง หนักใจ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าผมไปบันน้องหา
ถ่ายเดี๋ยวพี่
เพิ่งสี่สอง กลุ่มฮัดฮัดไอ